กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคาย ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาฝีมือแรงงาน ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหนองคาย จึงได้มีการพัฒนาแรงงานเพื่อเตรียมความพร้อม และยกระดับทักษะแรงงานในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ รองรับทั้งในพื้นที่ และรองรับความต้องการลงทุนของผู้ประกอบการ และ SME ในพื้นที่การจ้างงาน ตามกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย โดยเน้นอุตสาหกรรมที่รองรับการพัฒนาพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหนองคาย
ทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคายนะครับ โดย กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับ ก็มีการ เตรียมความพร้อมกำลังแรงงานนะครับ บูรณาการร่วมกันกับหลายหน่วยงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐด้วยกันเองและภาคเอกชน มีการ ฝึกแล้วเพื่อที่จะให้แรงงานนี้เป็นแรงงานที่มีคุณภาพเราก็จะมีการทดสอบมาตรฐานให้ด้วยเพื่อเป็นการันตี ในเรื่องการเป็นแรงงานที่มีฝีมือแรงงานที่มีคุณภาพนะครับ
สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคายเป็นหน่วยงานที่มีความพร้อมในทุกด้าน และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาฝีมือแรงงานให้ครอบคลุมในทุกสาขา ทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารแปรรูป สิ่งทอ เครื่องนุ่งห่มและเครื่องหนัง กิจการโลจิสติกส์ นิคมหรือเขตอุตสาหกรรม และกิจการสนับสนุนการท่องเที่ยว
มีความพร้อมครับทางสำนักงานเองเลยมีทั้งครุภัณฑ์นะครับมีทั้งบุคลากร มีทั้งงบประมาณนะครับซึ่ง3ส่วนนี้ นอกเหนือจากที่เป็นงานที่เป็นงบประมาณปกติของเราอยู่แล้วนะฮะ เราก็สามารถที่จะบูรณาการกับทางหน่วยงานภาคเอกชน ภาครัฐด้วยกันเองหรือแม้แต่งบจังหวัด
การพัฒนาฝีมือแรงงานให้ได้คุณภาพยังคงเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจของการลงทุนที่สำคัญในการบรรลุเป้าหมายสู่เจตนารมณ์ของการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคายจะได้มีการฝึกอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานทุกกลุ่มเป้าหมาย ทั้งแรงงานใหม่นักศึกษาผู้ว่างงานแรงงานนอกระบบและแรงงานในสถานประกอบกิจการ โดยตั้งเป้าที่จะดำเนินการในแต่ละปี 1,500 ถึง 2,000 คนอย่างต่อเนื่องต่อไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน